<coughs> อ่ะ ลาล่าเล่นสายปั่นประสาทเนาะ อย่าเล่นตัวพวกนี้แบน ลิกเตอร์ซิปมวยไฮเตะพวกนี้นะถ้าให้เลือกเลือกลิกเตอร์กับไฮเตะลิกเตอร์มันคุมแม่น้ำเก่งแล้วก็ เดี๋ยวเลนเราจะ แพ้ไฮเตะ <coughs> เดินมาดูก่อนเดินมาดูฝั่ง carry ก่อนแต่ไม่เข้านะเดินมาดูเฉยๆว่ามีใครอะไรยังไงไหม เฉยๆไปเข้าแดงเพราะว่า carry มันยิงเจ็บมันยิงเรื่อยๆถ้าจะเข้าแดงดีกว่าอย่างมากก็เจอ roam กับ offlane ป่า3ตัวแค่นี้ตีไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ <coughs> อันนี้จริงๆได้เป็น roam นะเป็นวันเดอร์ก็ trade ไปก่อนเพราะว่า หมีเนี่ยเขาเคลียร์ wave อยู่วันเดอร์ ไม่ได้ wave แล้วถ้าทำเงี้ยเสียเปรียบหมีจะได้เวล2ก่อน แต่เรา trade สู้เขาไม่ได้หรอกเราเขา ทัวร์นาเมนต์ก็ไม่รู้เพื่อนจะมาเปล่า เนี่ยทีนี้เพื่อนมาแล้วเดี๋ยวเข้าแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเวล2ใช่ไหมตะกี้เสีย wave ไป wave หนึ่งทีนี้ก็ยาวแล้วทีเนี้ย ถึงมากันก็ไม่ทันละ <coughs> ถึง mage กับป่ามากันก็ไม่ทันแล้วจริงๆ carry น่าจะมาด้วยนะมั้งเนี่ยเห็นไหมมันไม่ทันแล้วคือ เผื่อรู้ก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะ เนี่ย รู้ก็มันทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> มาไม่ทันแล้วเนี่ยเห็นไหม ป่าก็มาแถมอีกถึงไม่เจออะไรนะถึงไม่เจอ offlane เจอ roam เนี้ยเจอป่าเราก็กระโดดเข้าไปเลยกระโดดเข้าไปทุบเลยไม่ตายหรอกมี sprint แต่ up หนึ่งมาก่อนนะมี sprint แล้วก็เผื่อเอาไว้จุกหลบนั่นหลบนี่คือทุบไปเลย <coughs> แล้ว patch เนี่ยมันดูดเลือดน้อยด้วยยิ่ง carry ฟาร์มนี่ยิ่งเจ็บหนักกว่านี้เพราะไม่มี skill จุกหนีไหม พอได้มาคุ้มแล้วก็กลับแค่นั้นแหละ กลับไปรีเลือดแล้วก็ เอาใหม่ทีนี้ไอ้เขาอันนี้เขาตามมาเขาแค้นสงสัยโมโหใช่ไหมคือเลนมันจะมั่วไปหมดที่เขาวิ่งมาอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเขาจะดีนะมันจะไม่ได้ตังค์อ่ะไม่ได้ wave ช่วงแรกๆต้องฟาร์มก่อน ไม่ได้ wave พอเสีย wave ไป 2-3 wave ตังค์ก็ไม่มีแล้วคือจนหนักเข้าไปใหญ่ป่าก็ไม่รู้ยังได้อะไรยัง carry ก็ฟาร์มสบายเลยไม่มีใครไปทำอะไรดู map ข้างล่าง เกิดขึ้นมาก็เหมือนเดิมแหละเช็ค timing อ่ะเช็คว่าเขาเอาอะไรไปยังเอาฟ้าไปหรือยังเอาอะไรไปยังเราเจ็บได้เรา full ได้อยู่แล้ว แวบๆมาดูเป็นเพื่อนนิดนึง carry <laughs> เผื่อเหงา <laughs> จริงมันทำอะไรไม่ได้หรอก 2-3 wave เวล 2-3-4 เงี้ย ไม่ต้องไปดูแลอะไรเขาเยอะไม่ตายหรอกยังไงก็ไม่ตายที่ไม่ตายเพราะอะไรมันไม่มีใครไป gank ได้ เพราะว่าป่าเนี่ยอยู่กับเราเราเช็ค map ตลอดพอเช็คมันก็จะเห็นเป็นจุดใช่ไหมเหลืองๆบนแผนที่ว่ามันออกหรือไม่ออกใช่ไหม มันออกไปยังเอาตรงนี้ไปยัง เพื่อนเขาจะไปทำอย่างอื่นมีเวลาไปทำอย่างอื่น <coughs> เยอะแยะ ไปไม่ใช่ว่าวิ่งไปคือไม่เปิดก็คือไม่เห็นเลยเราจะไม่รู้ว่าเขาเอา buff อะไรไปยัง มันจะไม่ออกจาก แผนที่ไปอ่ะ เข้าใจใช่ไหมเราจะมองเห็นเป็นจุดงั้นพอไปก็คือเปิด map หลักๆก็คือเปิด map ป่วนป่าตลอด เขาเรียกอะไรอ่ะการ ป้องกัน <laughs> ที่ดีที่สุดคือการโจมตี ใช่ไหมงั้นใช้สุภาษิตนั้นก็แล้วกันนะตาล่าเนาะ เห็นไหม ก็ทำอะไรไม่ได้ไม่มีเวลาไปล้วงคือเจ็บตลอดป่า เจ็บตลอดปันไปหมด ไม่มีเวลาไปทำอะไรเลย carry นี่ไม่ต้องกลัวโดนล้วงเลย late มาของไม่มีโดดเข้าโทนโดดเข้า mage ตายเองด้วยซ้ำไป เพราะปั่นไปบ่อยโอนแล้ว โอนกรรมสิทธิ์เป็นของเรา ของเยอะๆนี่เราไล่ฆ่าแบบสบายเลยนะถ้าพวกมีจุกไอ้ skill เดียวเนี่ยไล่ฆ่าเขายันบ่อเลย เนี่ยพอเงินนำมันก็ <laughs> มันก็อย่างว่าแหละมันทำอะไรก็ได้ วิ่งฆ่าในบ่อเล่นนี่แบบ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยอ่ะเพราะ นั่นแหละเขาอย่างที่บอกอะของเขาไม่มีเขาไม่รู้จะทำอะไรได้ เนี่ยโอนอีกแล้วโอนกรรมสิทธิ์แล้ว ทั้งแดงทีนี้พอนี้แดงโอนกรรมสิทธิ์แล้วก็มีฟ้าอย่างเดียวแล้วพอเราโซนแดงหนักใช่ไหมก็มาโซนเล่น carry แล้วพอของเราเยอะก็โซนกลับมา ฝั่งนี้มาอยู่เป็นเพื่อน carry ด้วยถ้าเลนยังไม่แตกถ้าเลนแตกก็คอยเปิด map ไปเรื่อยคือเปิด map ตลอดเวลาวิ่งใช่ไหม วิ่ง ล่อนั่นนู่นนี่ คอยดูว่าเขาอยู่ตรงไหนไม่ใช่ว่าไปยืน เฝ้ากันตลอดเวลาไม่จำเป็นก็คือเห็นเขาว่าอยู่ตรงไหน เขาก็ต้องระวังตัวแล้วอันนี้ เนี่ยล่อเทรดรอเห็นไหมหมีก็ดัก หมีดักอยู่ข้างล่าง ก็จบไปก็มี <laughs> ของเยอะตีอะไรก็ตายพวก offlane เนี่ยเยอะๆก็ยังยื้ออยู่เพื่อนก็จะได้ฝั่งนู้นไปเราก็อยู่กับ mage กับ carry ไปฝั่งนี้พวก อันนั้น carry เข้าไปเติมฝั่งนู้นนะก็ปล่อยเข้าไปก็ยื้อไปก่อน ยื้อไป ก็ได้แล้ว ได้ป้อมมาฝั่งนู้นแล้วยื้อได้ก็ได้ถอยได้ไม่ได้ก็ตายไป มันไม่ใช่ว่าโยนนะ ไม่ได้โยนไงใช่ไหม carry ก็ขึ้นไปเก็บบ้านอยู่ดี เก็บนู่นอยู่ดีคือ ไม่มีเวลา มาล้วงเลยด้วง <laughs> จะไปฆ่าใครได้ mage ก็ของเยอะ carry ก็ของเยอะเนี่ยคือเขาไม่มีเวลาไปทำอะไรเลยเดเลก็มาอยู่กันเปิด buff ไปเขาหน่อยคือแท้งให้ไปตามปกติ ไม่เวทแล้ว buff เบิบอะไรให้เพื่อนแล้วแท้งคอยรับ damage ให้ซื้อ skill ให้ทาร่า อยู่ใกล้ๆ carry ไว้โซนข้างหน้าให้เขาเห็น map ตลอดเวลา อันนี้เขาใช้ skill ไปหมดแล้วตายคือหมีเก็บหมดตอนเนี้ย เพราะว่า skill ลงผมไปหมดแล้วตะกี้ เข้าไปอันนี้น่า จะเก็บหมดนะ carry กับพวก mage พวกอะไรของเยอะเป็นโลกิด้วยจับแช่เลย ก็แค่นี้นะครับไม่มีอะไร late มาก็พยายามอยู่ใกล้ carry โซนเปิด map คิดว่าเขาจะดักพุ่มไหนก็ไปรออยู่ตรงนั้นอยู่ นั่นแหละ <coughs> ใกล้ๆเราไม่ตายหรอก อันนี้ late ก็เล่นแค่นี้แต่ช่วงต้นเกมจะเน้นๆไปช่วง ต้นเกมเยอะเล่นให้มันได้เปรียบเนาะการป้องกันที่สุดคือการโจมตีบอกไว้ก่อน ก็แค่นี้เนาะฝากไว้ เล่นมันเล่นสนุกมันนัวกันตลอดนะก็เดี๋ยว rune กับ ของเดี๋ยวผมอันนี้เดี๋ยวผมเข้าไปบอกเดี๋ยว test ให้แป๊บเป็น rune ใช่ไหม rune ใช้เป็นสปิริต5ก้อนเนาะ1 2 3 4 5ทีนี้ protect 5ก้อนวิ่งไว้ด้วย full ด้วยหรือใส่พลังชีวิตแล้วก็ full อย่างนี้ไปเลยก็ได้เนี่ย1 2 3 4 5 Immortal เหรอชื่อมันนั่นแหละ นี่ใส่เป็น Golden Body 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคอันนี้จะคนจะใส่เจาะเกาะไปก็ได้เนาะ เดี๋ยวเอาไว้ trade ตอน ตีอ่ะมันจะเจ็บๆหน่อย นะ ตีใส่เจาะเกาะไปก็ได้ ใส่เจาะเกาะไป ใส่เจาะเกาะไป10ก้อนเลยก็ได้หรือจะเอา เลือดไป แล้วแต่คนใช้เนาะแต่ผมใช้เป็นอันนี้เจาะเกาะเนี่ย5ก้อน1 2 3 4 5งี้แล้วก็เลือดไปพลังชีวิตลด cooldown ไปเอาไว้จุกหรือจะเอาเป็น พลังชีวิตเกาะต้านทานเวทอะไรก็ได้แล้วแต่ผมใช้เป็นนี้นะเป็น5ก้อนเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ trade นะถ้าเกมมันหนักๆหน่อยตัวส่วนมันเยอะอย่างมวยเนี่ยต่อยเจ็บอะไรพวกนี้ก็ใส่เป็นเลือดกับลด cooldown ก็ได้เอาไว้จุก skill หนึ่งอ่ะ ต้นเกมเผื่อเจอตัวหนักๆถ้า มันเจอตัวโซนไม่หนักมากก็เอาเจาะเกาะไปก็ได้เอาไว้ตีเล่นกับป๋าต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กให้เขาเจ็บนะมันจะเจ็บอยู่นะ ทีนี้ของ ทาร่าเลย key หลักเป็นงี้ เป็นตอนแรกมันจะมีsupport ก่อนเนาะเอาล้างไปก็ได้เนี่ยแล้วแต่เกมถ้ามีพวกอันนั้นเปิด map ก็เอาเปิดตาไป เนาะ อันนี้มาก่อนป้องกันขึ้นอันนี้ เล็กๆมาก่อนแค่นี้ แค่นี้อันน้อยๆเงี้ยมาก่อนเงี้ย มันต้องมี คือมันต้องมีเกาะไอเผาเนี่ยเอาไว้เผามันจะได้เจ็บเพราะเราตีไม่แรงมากใช่ไหมแต่เราถึกทนเนี่ยนานฟูได้เอาไว้เผาก่อนถ้าเกมได้เปรียบก็ขึ้นงี้ไปเลยขึ้นงี้แล้วก็ขึ้น Frost Cape เนาะ1 2นี่1 2นี้คือ key หลักเนาะ1 2เนี่ย1 2คือ key หลักเอาไว้ key เอาไว้ไล่ฆ่าเลยแหละเอาไว้ตอดเอาไว้เจ็บเอาไว้โซนเอาไว้ full slow ทุกอย่างเนาะ1 2 1 2 1 2ถ้าเกมนำอย่างนี้ก็ยังไม่ต้องขึ้นของ roam เต็มก็ได้ถ้าตัว CC มันเยอะไม่มากอะตัวจับ stun อะไรพวกนี้ยังไม่ต้องขึ้นล้างก็ได้ขึ้นเกาะไฟไว้ก่อนเพราะว่าเอาไว้ trade กับป่ากับพวกนี้เอาไว้ให้มันเจ็บที่เหลือก็เป็นกัน mage ไป เดี๋ยวก็เป็นการ mage ไปพอมันซีซีเยอะก็ต้องขึ้นล้างก่อนเนาะขึ้นล้างก่อนก่อไฟเนาะขึ้นแต่ขึ้นเม็ดอันนั้นก่อน เม็ดไออะไรวะ เนี่ยเม็ดอันนี้ก่อนนะขึ้นมานิดนึงแล้วก็ยังไม่เอาก่อไฟเต็มก็ได้เอา Frost Cape ก่อนหลักๆก็เป็นล้างกับ Frost Cape เอาไว้ slow ถ้าเกมนำก็ขึ้นเกาะไฟเต็มไปเลยที่ว่าของเราเยอะอย่างตาตะเกียตาเล่นตะเกียเอาขึ้นเกาะไฟกับ Frost Cape ก่อน นะ นี่ก็การ mage นิดนึงนะถ้าจะเล่นมาขนาดนี้แล้ว mage มันก็น่าจะแรงเนี่ยประมาณนึงกันไว้หน่อยก็ดี mage พวก poke เยอะๆอ่ะถ้าพวก poke หนักๆอ่ะพวก ลิเลน่าพวกอะไรพวกนี้ส่วนมากตัว poke หนัก Skill Shot วีล่าเงี้ยจะกันเวทไม่ค่อยได้ แต่ว่าถ้าเจอตัว poke หนักก็เอาทอยเจอตัว poke ไม่หนักแล้วก็เอานี้เพราะมันวิ่งไวด้วย การ mage ทีนี้ก็ดูก่อนว่าไอ้สุดท้ายเนี่ย ดูก่อนการ carry เพราะมัน late มากแล้วว่า carry มันเป็นตัวอะไร ถ้าเป็นเอลสู จ็อกเกอร์ อะไรพวกเนี้ยก็เอาอันนี้ไปตัว burst หนักๆแพนด้าอะไรพวก offlane พวก burst หนักๆอ่ะแต่ก็เอานี้ไปเอาเกาะสะท้อนไป ถ้าเจอพวก DVY DVH พวกยอนน่ะพวกยอนพวกเทลพวกอะไรเงี้ยพวกที่มันยิงรัวๆสลิมอะไรพวกเนี้ย ก็ใส่อย่างนี้ไปก็ได้ มันจะเบาหน่อยมันจะตีช้าลงหน่อย ก็ ประมาณนี้นะแค่นี้ฝากไว้ครับ